ก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นทีมเมืองทอง กันดีกว่าครับ โอ้โห วันนี้ จะเจอกับทีมอะไรมาดูกันครับ โอ้โห โปรตุเกสเจอกับเมืองทอง เมืองทองจะเจอกับโปรตุเกสครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ ไปดูกันในเกมเลยครับ ขออภัยที่ภาคติดๆขัดๆนะครับ มือใหม่หัดทำครับ ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทำไมโหลดนานจังครับ โปรตุเกส vs เมืองทอง ดูกันในเกมดีกว่าครับ โปรตุเกสชุดแดง บุกจากซ้ายไปขวาเมืองทอง ชุด ขาว เสื้อขาวกางเกงแดง บุกจากขวามาซ้าย ขออภัยด้วยนะครับ เมืองทองได้บอล ต้อง เรียงบอลไปเรื่อยครับ เราตั้งรับไว้อยู่ เกมนี้เราต้องรับ จะยิง ยิงเปล่ายิง โอ้โห ปัดได้ครับ โอ้โห ทำบอลลั่นออกไปเองครับ อย่าเสียดายครับ อย่าเสียดาย ประตูโปรตุเกส จะเปิดขึ้นไป เปิดบอลยาวขึ้นมา เมืองทองได้บอล ส่งไปที่ใครไม่รู้ครับ เมสซี่ได้บอล ยิง โอ้โห ชนเสาเต็มๆครับ โอ้โห น่าเสียดายมาก โปรตุเกสได้บุก บุกขึ้นไป โห เราเสียบ ยังเสียบบอลไม่ได้ครับ เมืองทองแย่งได้ไหม แย่งได้ครับ ก็วันนี้เจอกับโปรตุเกส เมืองทองเจอกับโปรตุเกส เรามีโอกาส วันนี้โอ้โห1-0ครับ เมืองทอง ได้ประตูในนาทีที่26ครับ โปรตุเกสเขี่ยลูกเล่น เมสซี่เอาบอลมาได้เมสซี่ส่งมา ได้ไหมได้ไหมโอ้โหนิดเดียวครับโอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียว มาเมืองทองยังได้บอลอยู่เมืองทอง หาตัวจ่าย หาตัวจ่าย เปิดเข้าไป ได้มงโอ้โห มาติดๆครับในนาทีที่32ครับ คนเดิมครับคนเดิม ประตูที่2โปรตุเกส0เมืองทอง2ครับ เปิดไปแบบ เปิดก็สวยหม่งก็สวยนะครับ ครึ่งแรกเหลืออีก15นาทีครับ มาดูกันว่า โปรตุเกสจะตีไข่แตกหรือเปล่าครับ เมืองทองบุกมาแล้วจังหวะนี้ ส่งบอลได้บอลมาหน้ากรอบเขตโทษโอ้โห เอายังได้บอลอยู่มา ยิงโอ้โห โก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  เมสซี่ทำประตูในนาทีที่40พอดีครับเกือบ40นิดเดียว เอาคุณทำอะไรครับอย่ากดออกนะครับ โปรตุเกส จะท้อแล้วหรือเปล่าครับ กดออกนี่ผมไม่ได้คลิปเลยนะครับ เมืองทองยังบุกต่อเนื่องครับโอ้จังหวะนี้โล่งๆโล่งๆโล่งๆยิงได้เปล่ายิงโอ้โห4ประตูคูตินโยในนาทีที่43ครับ ใช่ด้วยคิดว่าพูดผิด โอ้โหเอาเขายิงได้ไหมโอ้โห ทำไมคุณไม่ยิงครับ ทดเวลา ในครึ่งแรก2นาที โปรตุเกสฟาวล์ เมืองทองเปิดขึ้นไป โอ้โหติดครับ จบเวลาครึ่งแรกครับ โปรตุเกส0เมืองทอง4โอ้ครึ่งแรกนำเยอะจังมาดูกันว่าครึ่งหลังจะยิงได้ไหมหรือโปรตุเกสจะตีไข่แตกได้ มาดูในเกมครึ่งหลังกันดีกว่าครับ เมืองทอง เขี่ยในครึ่งหลัง เมืองทองเมืองทองเมืองทอง เมืองทองเมืองทองอยู่ในเตดเมืองทองเมืองทองเมืองทอง โอ้โห จะติ้งต้องไปไหนครับคนภาค แต่ก็ ผมก็รักเมืองทองจริงครับ ผม FC เมืองทองนะครับ เอาเมสซี่ได้บอลส่งไป ยิงยิงโอ้โหติดครับติด ออกหลังครับเขาได้เตะมุม ดู การส่งลูกนี้แต่เขาไม่ค่อยจะดูวิดีโอย้อน รีเพย์เลย ส่งโอ้โห ติดครับติดเอา โอ้โห แล้วไปเสียบทำไมอาจารย์ อยากจะได้แฮตทริกได้ใบเหลืองซ้ำ โกโปรตุเกส จะเปิดบอลขึ้นไป เอาไม่เปิดครับ ส่งสั้น เมืองทองจะแย่งได้ไหมเมืองทองจะแย่งได้ไหม โอ้โห เมืองทองคืนหลัง ต้องเล่นเซฟไว้ก่อนครับ เขาไม่บุกผมเลยอ่ะ พูดถึงว่าแบบ เขาเล่นไม่ประติดประต่อกัน แต่เขาได้บอลอยู่ครับเอาเมืองทองได้แล้วจังหวะนี้ โอ้โหโปรตุเกสได้บอลอีกเมืองทองได้บอลอีก ทองติด เมืองทองขึ้นหลัง ส่งบอลขึ้นมา ส่งขึ้นมาส่งขึ้นมา ส่งขึ้นมา เมสซี่ยิง ยิงโอ้โห จังหวะจะ เหวี่ยงเท้ากับโดน บล็อกได้ซะงั้น เปิดขึ้นไปโอ้โห โก กูเขารับไม่ได้ ขออภัยครับ ง่วงนอนนิดหน่อย แมสซี่จะเตะมุมขึ้นไป แตะมุมไป เปิด โอ้โห ข้ามคานครับ ข้ามคาน เราก็ชนะเหลือๆแน่ๆละเกมนี้ ไปดูเกมหน้ากันว่าผมจะชนะหรือเปล่า เกมนี้ง่ายๆ เกมหน้าไม่รู้จะเป็นยังไง โอ้โห ออกหลังครับ ออกหลัง ภาคผิดภาคถูกไงขออภัยด้วยนะครับ ผม เพิ่งจะหัดภาค ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คนโดนใบเหลือง ยังไม่ได้แฮตทริกเลยครับ เหลือเวลา 5 นาที เหลือเวลา 4 นาทีครับ ดูกันว่าจะทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลัง กี่นาที โอ้โห ยิงติดๆอย่างเดียวเลยครับ ครึ่งหลังเนี่ย ไม่ได้ประตูเพิ่มเลยครับ ทดเวลาบาดเจ็บ 2 นาที เขาจะยิงได้หรือเปล่า เขาจะยิงได้หรือเปล่า เขาจะยิงได้ไหมโปรตุเกส โอ้โห ตีไข่แตกไม่ได้ครับ ทดเลยแล้วเนี่ย โอ้ หมดเวลาครึ่งหลังครับ โปรตุเกส 0 เมืองทอง 4 เกมนี้เมืองทองชนะครับ ชนะเยอะด้วย ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็กราบสวัสดีครับ